โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมรีวิวนะคะสำหรับฟิล์มกรองแสง Solar Gard เช่นเดิมนะคะ ถ้ามากับตีก็คือตีรีวิว Solar Gard นะคะ แบรนด์เดียวหลักๆเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะอยู่ในรถของตัว Toyota เอ ที นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Toyota เอ ที ติดกรองแสง Solar Gard รุ่น Black Phantom ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะ แล้วก็ภาพรวมของตัวรถเป็นยังไง วันนี้ติก็พามารีวิวเช่นเดิมนะคะ ก็คันนี้ติดตั้งเป็น บี พี เอช หนึ่งห้า ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะ ทั้ง ทุกบานเลยนะ อย่างอันนี้ก็คือเป็นบานหน้านะคะ เราก็ขับพามารีวิวช่วงบ่ายโมงแดดร้อนๆนะคะ ตอนนี้ก็สเปคสำหรับบานหน้าเลือกเป็น บี พี เอช หนึ่งห้า ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับบานหน้านะ ก็ไม่แนะนำให้ติดฟิล์มที่มันเข้มกว่านี้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็เริ่มที่ความเข้ม หกสิบ แล้วก็ทอนลงมาเป็น ห้าสิบ นะคะสำหรับ บี พี เอช มีรุ่นฟิล์มพิเศษที่เป็นความเข้ม ห้าสิบ อยู่ หรือว่าจะทอนลงมาเป็น สี่สิบ ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาของลูกค้านะคะ ว่าค่าสายตาบางคนมันเรียกว่าไงมืดสว่างไม่เท่ากันเนอะรวมถึง timing ที่เราเอารถออกไปใช้นะคะ ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนขับบ่อย ก็อาจจะขอให้ทอนลงมาเป็น ห้าสิบ หรือ สี่สิบ แบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนบานข้างนี่ความเข้มเท่ากันนะ วิสัยทัศน์เวลาเรามองกระจกมองข้างก็ทำได้ดีนะคะ แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวตีชะลอรถ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันพร้อมๆกันนะคะ สเปคก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังลังเลนะคะ ว่าเออจะเลือกความเข้มเท่าไหร่ดี ก็มาที่หน้าร้านได้ ทางร้านเราเป็น Official Shop นะคะ ก็มีฉาดตัวอย่างฟิล์มของ Solar Gard ให้เลือกชมกันก่อนที่จะตัดสินใจหน้างานนะคะ เดี๋ยวตีขอกลับรถ แล้วเดี๋ยวเรามา รีวิวรอบๆคันนอกรถพร้อมๆกันนะ ขอยูเทิร์นนิดนึงก็ ขออนุญาตลูกค้ามารีวิวนะคะ ใน ที่ประจำของเรานะ ก็คืออยู่ที่ทางข้างๆร้านเราเลยนะ ไม่ได้ขับไปไหนไกลนะคะ ก็การทำรีวิวแบบนี้ก็ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจกันง่ายขึ้นด้วยนะ เพราะว่าฟิล์มคันหนึ่งค่อนข้างมีราคาเลย อย่างคันนี้ก็หมื่นกลางๆนะคะสำหรับการติดรอบคันรุ่น Black Phantom นะ เดี๋ยวก่อนลงตีถ่ายอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เวลาเรามองกระจกมองหลังนะคะ ติด หกสิบ รอบคัน รวมถึงตัวบานหลังก็จะได้ทัศนวิสัยประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราลงจากรถไปดูพร้อมกันว่านอกรถ ที่เห็นว่ากลางวันมันเคลียร์แบบนี้ข้างนอกเป็นแบบไหนนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ในรีวิวรถทุกๆคันนะคะ นี่ ฟิล์ม Solar Gard Black Phantom คือเก่งเรื่องมืดนอกสว่างในนะคะ ก็จะเข้ากับรถทุกสีเลย อย่างคันนี้มันก็จะเป็นรถสีขาวนะคะ ก็ฟิล์มสีดำเข้มๆแบบนี้ก็ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีนะ คือถ้ามองจาก วิดีโอเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นข้างในพวงมาลัยรถลางๆนะคะ ก็สำหรับสาวๆขับรถกลางคืนนะ หรือว่าทุกเพศทุกวัยเลยที่เวลาขับรถแล้วต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ สเปคนี้ก็เป็นสเปคที่ ดีนะคะ ในการเริ่มต้น ความเข้ม หกสิบ รอบคันนะ ซึ่งพอมันเป็นฟิล์มของ inter brand อย่าง Solar Gard อย่างเงี้ยค่ะ แม้ว่าบานหน้าจะความเข้ม หกสิบอะแต่เวลาขับกลางคืนมันไม่ยากนะ ความเคลียร์มันจะดีกว่าฟิล์มที่เป็นฟิล์มแถมทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าของเราเป็น inter brand เลยนะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ สนใจนะงานบริการดีๆนะคะ ทางร้านเราก็เป็น Official อ่า Pro Shop นะจาก Solar Gard เพื่อนๆสามารถไป search หากันได้ในเว็บ Solar Gard Thailand นะ รวมไปถึงทางร้านเราก่อนเริ่มงานก็ล้างรถเตรียมผิวอย่างดีนะคะ เพื่อลดโอกาสการเกิดฝุ่น แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เลือกใช้นะคะ ในการล้างรถนะ ให้เพื่อนๆนะก็จะเป็นของ Koch-Chemie นำเข้าจากเยอรมนีทั้งหมดนะคะ ก็ ไม่ต้องกังวลนะ คันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะคะ เวลาติดตั้งเสร็จเราก็ทำความสะอาดรถนะ ล้างทำความสะอาดรถดูดฝุ่นให้ใหม่แบบเนี้ย ทุกคันเลย นะคะ เนี่ยเราทำความสะอาดก่อนส่งมอบรถทุกคันนะคะ นี่รถเรียบร้อย พร้อมเอาไปใช้ต่อนะคะ ก็ถ้าสนใจงานบริการดีๆอย่างนี้นะ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Facebook Messenger หรือทางโทรศัพท์นะคะ เราพบกันค่ะ